สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ต้นไม้พี่สาวอีกแล้วนะครับ
ต้นประดู่ กาญจนบุรี
ใช่ครับวันนี้พาทุกคนมาขอโชคขอลาภนะครับ
ไทรโยค
ก็รอบที่ผ่านมา ต้องบอกว่ามีคนปังนะครับ หลายๆคนแอบน้อยใจว่าทำไมเอ๊ะทำบุญให้ก็แล้วอะไรก็แล้วที่นี่เนาะก็ยังไม่ได้โชคกับพี่สาวเนาะรอบที่ผ่านมาเนี่ยพี่วรังคณาได้3ตัวตรงนะท่านผู้ชมเนาะเขาได้3ตัวตรงแต่ตอนนี้ ไปเที่ยวสบายใจแล้วตอนนี้ <laughs> พี่วรังคณานะครับ ตอนนี้กำลังไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝากซื้อของมาไหว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามีองค์ที่พี่วรังคณามอบให้
เช่าบูชามาให้พวกเรา
ใช่ใช่ป้าเจี๊ยบบอกว่า ตอนตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะเขาบอกว่าเขาจะฝันเห็นมี ปู่
คุณหาร
ขุนหารกับพี่สาวสองที่ที่แบบสื่อได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โคจรมาพบกันแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่คุณหาร
ระหว่าง ปู่ขุนหารกับพี่สาวที่กาญจนบุรีโคจรมาพบกันโดยบังเอิญนะครับ โดยการนำพาของเรานี่เองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมอบอันนี้ให้พี่เล็กไปกับออมคนละองค์นะครับพี่วราคณามอบให้ครับ คนละองค์ อ่ะพี่เอสนะครับ อันนี้ของผม นะทุกคน นะก็จะมี2องค์ตรงนี้ท่านผู้ชมอ่ะชูหน่อยนะครับเอสชูมาหน่อย
จะเป็นของพี่ เป็นของพี่วรางคณางเองใช่ไหม
นะครับ อันนี้เป็นพี่วรางคณา1องค์นะครับ จะมอบไว้ฝากไว้ที่นี่นะครับ
ฝากไว้ก่อน
โอเคเนาะของผม1องค์นะครับสาธุ
วันนี้ก็เลิกงานยามดีเนาะ
เลิกงามยามดี
พ่อปู่ขุนหารมาพบกับ
พี่สาว
พี่สาว
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงพอชิตูเนาะ
ใช่ ถ้าทุกคนอยากรู้จักนะครับพรชิตู พอชิตูนะ ชื่อพี่สาวนะครับถ้าใครไปทำบุญนะก็ อุทิศส่วนกุศลให้พอชิตูนะครับ
แต่ว่า
รุ่งอรุณยามเช้านะครับคำแปล <laughs> หรือเปล่า
อรุณเบิกฟ้า
รุ่งอรุณยามเช้าประมาณนี้แหละแล้วผม คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่า พอชิตู เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่วราคาครับ
ขอบคุณครับ อ่ะวันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะบอกว่าพี่วราคณาเนี่ยเขาจะได้เลขตรงข้างบนเนาะเป็น1 9 951เขาบอกว่าได้3ตัวตรงเนาะที่เขาพูดในกลุ่มใช่ไหมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาขอโชคกับพี่สาวฝากท่านผู้ชมท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบที่แล้วเนาะพี่เล็ก95ชัดมากเนาะรอบที่แล้วนะท่านผู้ชม95ตัวใหญ่ชัดแล้วก็มองเห็นชัดเจนมากเนาะเดี๋ยวรอบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันว่าพี่สาวจะ
แล้วก็มองเห็นชัดเจนมากเนาะเดี๋ยวรอบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันว่าพี่สาวจะ อะไร
เหมือนคนเดิน
พี่เล็กข้างหลังก็
เหมือนคนเดิน
พี่เล็กข้างหลัง
ข้างหลังเหมือนคนเดินข้างหลัง เหมือนมีคนเหยียบรอยเหยียบหญ้าเออเหยียบหญ้า
เหยียบหญ้า
ท่านผู้ชมมันจะมีคนคล้ายๆเสียงคนเดิน
ฝีเท้าเบาๆเออ
มันแบบบางๆนะมันเหมือนมีคนแต่ว่าผมอะได้ยินอยู่เหมือนกันที่ผมคิดว่าพี่เอสเขาขยับตัว
ใช่ใช่ใช่ อืม
ผมก็เลยไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าพี่เอสเขาอยู่ฝั่งหญ้าตรงนี้เนาะแต่จริงๆมันมีคนเดินด้านหลังหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมพี่เล็ก
เดี๋ยวลองไปย้อนดู
เดี๋ยวลองไปดูกันท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรผมก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวตัดต่อแหละถึงจะได้เห็นกันอีกทีนึงเพราะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พี่สาวกันดีกว่าท่านผู้ชม
จุดธูปก่อน
จุดธูปกัน
อ๋อนี่มีจุดธูปเลขมงคลใช่ไหม
ใช่ทุกคนวันนี้ผมจะจุดธูปเลขมงคล
เฮ้ยอีกแล้ว
เออว่ะ
มาอีกแล้ว
เฮ้ย อะไรท่านผู้ชมนู่น
อืม
ทุกคนจะไม่เห็นเลยเพราะกล้องส่องมาฝั่งนี้ท่านผู้ชม
กล้องมันส่อง
ใช่ใช่
มันเรียวไฟป่ะ
มันหายไปแล้วนี่
อืม
มันไม่มีแล้วแต่เมื่อกี้มันขึ้นวาบเลยนะ
ใช่ใช่
ไปท่านผู้ชมรีบไปไหว้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้ขอโชคอีกนะเดี๋ยวได้วิ่งหนีกันอีกแล้วไป
ใช่เหมือนคราวที่แล้วเนาะรีบรีบ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับไปครับไป
ครับ มีอะไรมาบ้างพี่โม
วันนี้นะครับก็จะมีผลไม้ทั้งหมด9อย่างนะครับแล้วก็มีขนมหวาน3อย่างแล้วก็มีโมอินคาสังฆทาน2ชุดท่านผู้ชมนะวันนี้มาไหว้พี่สาวนะ
เราไม่ได้เอามาถวายพี่สาวนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
ใช่ เอามาให้พี่สาวจบ
เรา จบใช่แล้วเราจะเอา
นะเดี๋ยวเราจะไปถวายพระ
ไปถวายที่เราจะไปถวายน้ำที่วัด
นะครับ เนาะ ใช่ครับผมเดี๋ยว
เหมือนกับว่าให้เข้ามาโมทนาสาธุก่อน
หลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยต้องไปถวายพระก่อนไปถวายพระนะถึงจะเขาถึงจะได้รับจริงๆแล้วเนี่ยเราเอามาให้พี่สาวเหมือนกับคนทั่วไปอะ
ใช่ถวายพระครับ จบ ใช่
เนาะเอาเวลาก่อนจะไปทำบุญก็เอามาจบก่อนแล้วค่อยไปวันนี้พา
ใช่
FC ทางบ้านมาขอโชคขอลาภนะวันนี้เอาของไหว้มาไหว้พี่สาวอีกแล้วนะครับว่าก็มี ของไหว้ทั้งหมดนะครับก็เป็นผลไม้9อย่างนะวันนี้เนี่ยผมพาเอาองุ่นมะม่วงส้ม กล้วยมะพร้าวสาลี่ ทับทิมแอปเปิ้ลแล้วก็ลองกองนะครับแล้วก็ขนมหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็โมอินคาทั้งหมดเป็นผลไม้9อย่างขนมหวาน3อย่างแล้วก็ขนมคาอาหารคาว1อย่างพร้อมด้วยสังฆทาน2ชุด วันนี้พาทุก FC ทางบ้านมาไหว้พี่สาวเนาะก็ขอให้ได้รับโชคในรอบต่อไปวันนี้ผมคนส่องเลข บ่าวเอสคนใหม่แล้วก็มาดูอองพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคขอลาภแล้วก็หวังว่าจะได้รับโชคในรอบต่อไปขอให้ทุกคนได้รับโชคครับสาธุ เดี๋ยวเราไหว้พี่สาวเสร็จเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปส่องเลขนะครับ
จุดธูปมงคลก่อน
ดูที่ต้นไม้ดิ อะไรเป็นสะท้อนแสงมาจ้ะเป็นสะท้อนแสงมาจ้ะ
ใช่ใช่พี่เล็ก
เหมือนประกายเพชรประกายอะไรมันแวบๆ
หุยมันเป็นเส้นๆท่านผู้ชมเป็นสีเงินๆนะครับ นะครับ
ไม่เห็นนะแป๊บนึง ไปละ
รีบไหว้รีบนั่นไปส่ง
เดี๋ยวเรา
จุดธูปมงคลเลย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจุดธูปเลขมงคลเดี๋ยวจะรอให้พี่สาวกินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปส่องเลขกันเนาะ ธูปเลขมงคลอยู่ตรงไหนพี่เล็กมีป่ะอยู่ไหน
อยู่นี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อะ
เห็นไหม อยู่ตรงนี้ปะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเอาไปเก็บแล้วป่ะ เอาไปเก็บแล้วอ่ะ
ไปดูดิตรงนี้ปะ ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้พี่เอสกับอองเห็น เหมือนคล้ายๆคนเดิน
เงา
เงาแวบๆปะ
ไม่เงาวุบเลย พี่ก็เห็นเหรอ
เงา ขาวๆใช่
เอ๊ะมันก็โล่งๆนะ เหมือนเขามาตัดสวนตัดอะไรหรือเปล่าไม่รู้โล่งๆนะ นี่นะพี่เล็ก ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมได้ธูปเลขมงคลมาด้วยนะวันนี้นะเดี๋ยวก็จะจุดให้ FC ทางบ้านเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ สาธุสาธุอธิษฐานก่อนท่านผู้ชมเนาะสาธุเทวดา หรือว่าเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่สิ่งสถิตณแห่งนี้ พี่สาวนะก็ขอโชคขอลาภบุญบารมีที่ทุกๆคนเทวดาต่างๆที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้รับ ประทานเลขมาให้พวกเราด้วยเด้อสาธุ ปังๆ3ตัวเด้อ ขอให้เลขงวดประจำวันที่
16
16 เดือน 11นะครับงวด มันมีเสียงอะไรสักอย่าง
พี่ยองหิว
เหรอ
ปักที่มะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวเหรอมันไกลไป
ตามันปอบเปียกป่ะ
ไม่ได้
อาจจะที่เปียกเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวชื้น
ชื้น
ท่านผู้ชมสาธุ
เดี๋ยวรอทูบมาดับ
ขอให้เลขนี้ใช่เป็น3ตัวตรงนะพี่สาวนะขอให้พี่สาวมอบโชคให้กับพวกเราเด้อสา
สาธุสาธุ
ปังๆนะจ๊ะ ตัวนี้เหรอพี่เล็กเห็นตัวนี้เหรอ นี่เหรอ
เนี่ย
โอ้ใช่ชัดเลย 45
45 45ตัวเริ่มเลย
ไหนอะเพชร
โอ้โห
ตัวนี้
ตัวเบลเริ่มเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้
45ตัวเริ่ม
ใช่ใช่
45หรือ 49
5
หรอ
โอ้ ดูดิ
ยังไม่ได้โรยแป้งนะนี่ของเก่านะแป้งเก่า
แป้งเก่า แต่ตอนนั้นตัวนี้ใช่ไหมที่เราเห็นเป็น6เป็น4อะนะตัวบนนี้ใช่ไหม คือตัวนี้นะทุกคน นะครับตัวนี้นะนี่ ตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆนี่เห็นไหม
แต่ มันของแกมันชัดแล้วมันมองในกล้องไม่เห็นไง
อืม
จะเห็นไหมมองเห็นตาเปล่าเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเห็นไหม
ไม่เห็น
จะได้ไปชี้ถูก
โอ้
นี่ฉันจะเอาไม้ไปเขี่ยให้ดูก่อนนะ
โอเคไปนี้
ต้องพักไฟก่อนนะ นี่เป็นเลขที่พี่เล็กเห็นนะครับ
มานี่
พี่เล็กเห็น
นี่ สี่
สี่
นี่ห้า
พี่เล็กชี้ใหม่ให้หน่อยสี่
นะ
ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้พี่เล็กเห็นเลขอยู่ด้านบนนะ
ยังไม่ทันลงแป้งนะพี่เล็กก็เห็นแล้ว
เห็นตัวนี้นี่เลขสี่
สี่แล้วก็ห้า
ห้าตัวนี้
อ๋อ
ใช่
นี่ห้าตัวนี้
อ่ะจากนั้นนะผมเห็น93 เลยนะนั่นน่ะ
ห้า
แต่ว่าตรงเลขสี่ผมเห็นว่าเหมือนมีหนึ่งขีดซ้อนกันอยู่
ก็คือตัวนี้
ใช่ใช่นั่นแหละยาวใช่ซ้อนหัวเลขสี่อยู่ใช่ใช่
ที่มันซ้อนหัว เลขสี่
145เลยเหรอ
ใช่ตรงนี้ 145ใช่145
ใช่
ดูก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนท่านผู้ชมมา
เนี่ยพอถ้าขยับมุมอะเลขก็จะเปลี่ยน
แต่อยู่มุมเราเนี่ย4145ชัดอยู่
145 ชัดใช่145ชัดหนึ่ง
อันนี้เลข9เห็นไหมพี่
อ๋อ
นี่เลข6เห็นปะ แต่ที่ พี่เล็กเห็นอ่ะอันนี้เลข4ใช่ไหม
ใช่
แต่เลข5ใช่ไหมแต่ผมเห็นเลข9แล้วก็3อยู่เนี่ย
ลองปิดไฟสิพี่
9 3เห็นปะ
ลองปิดไฟสิ
อะไรก็
เขาจะเห็นเป็นเลขอะไร
เออ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมาออกมา
อุ้ย
อะไรอ่ะเปิดไฟดิเปิดไฟเถอะเปิด
พี่พงษ์เห็นไหม
เปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิด
ไฟเปิดไฟเอาไฟ
ที่เมื่อกี้เห็นสีขาวๆอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเห็นเป็นเฮ้ย
พี่เห็นเหรอ
เฮ้ยเป็นเงาสีขาว
เออเออ
เฮ้ยยืนอยู่อะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่เห็นใช่ไหม
เฮ้ย
เปิดไฟดิ
อืม
เฮ้ยหายไปแล้ว
หายไปแล้ว โอ้
เฮ้ย ยืนเป็นตัวเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
พี่เห็นเหรอ
เออ
ผมก็เห็นเมื่อกี้มันเพิ่พับ
เฮ้ย
ไม่ใช่เสื้อนะไม่ใช่เสื้อนะทีแรกนึก
นี่เราไปกวนเขาป่ะเนี่ย ไม่ใช่เห็น
ว่าหางตาน่ะเหมือนเสื้อเหมือนใช่ทีแรกหางตานึกว่าเสื้อ
พี่เห็นนี่ เห็นไหม
พี่เล็กบอกว่าไปกวนเขาหรือเปล่า
กวนเขาหรือเปล่าธูปยังไม่หมดดอกเลย
เออ ถูกยังไม่หมดดอกเออ
ลืมไปนายขอโทษขอโทษ
อืม
หมดดอกเราอีกแป๊บหนึ่ง
อืม
วันนี้เราเร็วไปไงเราลืม
โอ้ยท่านผู้ชมต้องบอกว่าเห็นเป็นเงาสีขาวเป็นคนยืนเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะ ยืนอยู่ช่องนี้เลย
มัวแต่ดีใจเห็นเลขก่อนไง
เห็นเลขก่อนอืม
ใช่ใช่
เลยลืมตัว
พักก่อนเถอะเดี๋ยวผมว่าให้เออพักให้ทูบก่อนดอกก่อนเลย
ก็ให้ธูปหมดก่อนเดี๋ยวไปเอาใหม่
เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เครื่องถามด้วยนะทุกคน เราต้องใช้เครื่องถามด้วยนะครับท่านผู้ชมเราจะคุยกับพี่สาวเลยนะวันนี้ เลขทูปหมดหรือยังเอ้าล้มไปแล้วเหรอ ล้มยัง
เลขทูบลม
ยังอยู่เปล่า ไม่ล้มสิอยู่นั่นน่ะ
ไปดูเลขธูปกันไป
ลมแล้ว
ไปดูธูปก่อนครับไปดูธูปกันครับเลขมงคลออกยังครับ เป็นเลข
6 2
เป็นไปได้ไหมงวดที่แล้วออก คู่ขี้หมด งวดนี้ก็ออกจะออกคู่หมดก็ได้
ไม่แน่ไม่แน่ไม่รู้กันไม่รู้กัน
ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันใช่ เดี๋ยวข
ดูใกล้ๆ
อส่องให้
ไปดูกันก่อนนะ
กระจะตาก่อนเนาะขออนุญาตส่องก่อนนะเดี๋ยวจะได้ออกมา เป็นรูปเป็นเลข462เลยนะ
ท่านผู้ชมนี่นะของเลย
โอ้ย 46 พี่62
62นี่แล้วเหรอ
62
อุ้ยตรงกับพี่วลีเลยนี่62ตรงพี่วลีท่านผู้ชม
ตรงพี่วลี 462 ตรงกับนู่นด้วยวัดด้วย
เดี๋ยวเราจะดูก่อนท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้ให้น้องอองโรยนะครับเพราะน้องอองนานๆจะมาทีน้องอองนี่หายจากไข้เลือดออกไอ้ไข้
ไข้หวัดไข้เลือดออก
เลือดออก เรียบร้อยแล้วเนาะอธิษฐานเอ่ยก่อน
เหลือแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ออง ลองโรยแป้งดูท่านผู้ชม
ได้ปะ เจ็บไหม
เราออกมาดูเล่งกัน
อะไรเลยนะตอนนี้ คือมัน ไม่ได้ชัดตาเลยสักตัว
032
เอาบอกเขาเห็น032ส่วนพิธีกรยืนยันเห็น145เนาะ
จับดิ โลกของไหน เนี่ยเลข0ดีป่ะ เลข3เลข2 032
อย่าเข้าไปใกล้เกิน
จะเข้าไปใกล้เกิน
แล้วก็พี่มอง032
5อะไรวะ57นะ
ยังไม่เห็นเลขที่ชัดเจนนะทุกคนนะผมก็พยายามมองอยู่นะ ตอนนี้นะครับ
เป็น4 4 5 7
คือมันไม่ชัดเหมือนรอบที่ผ่านมานะ คือ รอบที่แล้วนะพี่เล็กเนาะมันขึ้นมาชัดแบบจนแบบว่ามองเห็นเลยอะท่านผู้ชม
ตัวใหญ่มาก
แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ
58
ชัดแล้วพี่ลองมาดูมุมผม
58
จริงๆ พี่เห็นปุ๊บพี่โอ้โหมาชัดอย่างนี้ เห็นไหม4 5แล้วก็7
457อะ
นี่เนี่ยเห็นนะเห็น5 5จะตัวเด่นแต่เพื่อน
ถ้าเป็น457ก็เป็น451ได้นะ
เออใช่
1กับ7 มันจะแบบคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยแล้วก็นี่แล้วก็ยังเห็น5ตรงนี้ชัดๆอยู่สีดำ แน่นอนละแต่ละคนจะเห็นคนละเลขอยู่แล้วเพราะว่าอยู่คนละมุมพี่
4 เห็น 9 4 เห็น
ใช่ใช่เพราะมันจะมองไม่เห็นพร้อม
9
ใช่แต่มุมผมอาจจะเห็นเป็น4
กันอยู่แล้ว
5 7
มีหลังของพี่สาว
เดี๋ยวไปช่วยฟังหน่อยเนาะ
สาธุ เดี๋ยวทุกคนช่วยกันตีเลขด้วยนะ
ช่วยกันแปลความหมายที่
ครับ เดี๋ยวฟังนะครับ สวัสดีครับพี่สาวครับ สวัสดีครับ เขาบอกออกไป
ใช่ ออกไปถอยหลังหน่อยเปล่า
เฮ้ยเขาบอกให้ออกไปตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ เฮ้ยท่านผู้ชม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีคำพูดบอกว่าออกไปนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชายนะ
เสียงผู้ชายใช่ เอาใหม่
ต้องระวังให้ดีอาจจะมีสัตว์มีพิษแถวนี้หรือเปล่าเขาถึงเตือนเรานะ
ถามใหม่
อยากรู้ว่าใครอยู่ตอนนี้ครับ พี่สาวอยู่หรือเปล่าครับ เงียบอยู่นะ
ยังเงียบอยู่
เมื่อกี้ได้ทานของไหว้ไหมครับ ชอบของที่เรามาไหว้ไหมครับ
เหมือนพยายามจะตอบ
มันมีคำพูดท่านผู้ชมมีคำพูดเข้ามานะ
เหมือน ใช่
แต่ว่าเหมือนกับ
เราจับไม่ได้
เข้ามาไม่เต็มอะไม่เต็มร้อยนะท่านผู้ชมแปลว่า
อืม
<coughs> ยังแบบขาดอยู่นะครับ วันนี้เราพา FC มาขอโชคนะครับ ขอเลข2ตัวด้วยครับ
อยู่ทำไม
ไม่ใช่ปะ
ได้ยินว่าอยู่ทำไมเหมือนกัน
อยู่ทำไม
เหรอ
เอาของมาไหว้เอาของมาให้กิน
เราเอาของมาให้กินครับ
มา
เขาไม่ได้รับ
เดี๋ยวเราจะกดน้ำเราจะไปกดน้ำมาให้ครับ
เขาไม่ได้กิน
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้กิน เรามาไหว้แบบนี้เขาไม่ได้กินใช่ไหมครับ
ตายให้เขาไปติด
เสียงผู้ชายบอกไม่ได้กินใช่ป่ะ
ผู้ชาย
อืม
เออมันจะไม่ใช่พี่สาวเราให้พี่สาว
ก็เรา มาไหว้พี่สาว
เออ
เออเรา
ไง
ใช่
พี่สาวใช่
ตัวเขาไม่ได้กินใช่ไหม
เออใช่ใช่เราไม่ได้เออ
ก็เขาก็ไม่ได้สิ
เออเพราะว่าเรามาไหว้พี่สาว
เออเรามาไหว้พี่สาว
ต้องขอพี่สาวเขานะครับต้องขอพี่สาวเนาะ
อยากรู้ว่าผู้ชายที่พูดอยู่เป็นใครครับ จะความไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
เป็นคำสั้นๆเท่านั้นเองครับ
เราบางทีเราอาจจะต้องพูดสั้นๆด้วยเพื่อจะได้ฟังเขา
อืม
เออถ้าเราพูดยาวปุ๊บเราจะฟังเขาไม่รู้เรื่อง
เป็นใครครับ
ต้องการอะไรไปเลยตรง
ท่านผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ๆ
คือเรายังไม่ได้ยินเสียงที่เป็นผู้หญิงเลย
ผู้หญิงเลยใช่
นะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นได้ยินเสียงกับพี่สาวนะแต่ว่ามีผู้ชายคนนี้แทรกเข้ามาตลอดเวลาและเป็นเสียงเดียวเลยนะ
แล้วบอกว่า ไม่ได้กินด้วย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้กิน
ให้ออกไป เออ
คำแรกที่พูดมาเลยไล่เราเลย
ใช่ใช่
คำแรกเลยไล่เราเลยแล้วถามว่าเรามาทำไมด้วย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
ด้วยตะขาบ
อะไรเนี่ย
กิ้งกือ
อุ้ยนึกว่าตะขาบ
นี่
กิ้งกือกิ้งกือ กิ้งกือดิน
ท่านผู้ชมรอบ
ถามใหม่ถามใหม่
ต้องบอกว่ารอบที่แล้วมันแบบว่า
ตะขาบตัวใหญ่
ตะขาบตัวใหญ่
เมื่อกี้ก็มีแต่ว่าเราไล่ไปแล้วก่อนที่จะของมาไหว้เราไล่ไปตัวแล้ว
เราก็เลยต้องระแวงท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้เหมือนกับเขาบอกเราไงเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะบอกเรื่องนี้หรือเปล่า
เขา บอก
ว่าสัตว์พวกนี้มันอยู่แถวๆนี้ด้วยไงต้นไม้
เอาใหม่ใหม่ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่
เดี๋ยวถามใหม่
คุณพี่ต้องการอะไรครับ บุหรี่
อุ้ย
บุรี
บุหรี่เห็นไหมบอกแล้วต้องถามสั้น
บุหรี่ ถ้าเอาบุหรี่มาให้จะให้เลขใช่ไหมครับ
ๆอย่าถามอย่างนั้น บุหรี่ใช่ไหมครับ บุหรี่หรือยาสูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับด้วยเหรอ
ใช่เออใช่ครับใช่
เออใช่ครับเขาบอกพี่
ผู้ชาย
ผู้ชายต้องการ
คนนี้ต้องการบุหรี่
คราวหน้า คราวหน้านะอย่าลืมได้ยินว่าคราวหน้านะ
เราขอเลขแลกเปลี่ยนได้ไหมครับ
ขอโทษขอโทษ
เออ ต่อบุญให้เราหน่อยได้ไหมแต่พูดดีๆดิ ขอชื่อนะครับว่าชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรครับ
ถามชื่อได้ถามชื่อให้ได้ น่าจะได้อยู่
พี่ชื่ออะไรครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ คุณดำดง
ดำรง
ดำรง
ดำรงไหม
เหมือนคุณ
เออ
เออคุณดำรงได้ยินว่าคุณดำรง
ดำรง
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 ชื่อดำรง
เออ คุณดำรงครับ
สวัสดีครับ
ขอโชคขอโชค
ผมขอ หวย3ตัวตรงได้ไหมครับ ท่านผู้ชม
กลุ่มไม่อะไร
เอาใหม่เขาพูดพี่
กลุ่มไม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ถามใหม่
อ๋อ ผมขอหวย3ตัวหน่อยได้ไหมครับ
กับเลข3ตัวดีกว่าไหมอองซองลาซาย เขาตอบมาด้วยนะ
เป็นเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเลยอ่ะ
อองซองลาซายด้วยนะเมื่อกี้
เสียงผู้หญิง
อองซองลาซาย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือตอนนี้พลังงานมันหมด
เอาเลขให้ได้ขอเลขขอสอง
ขอเลขหน่อยครับ
ขอเลขสองตัวครับ
996
อืม
เหมือนเขาจะพยายามพูด
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
เหมือนขอเลขหน่อยครับพี่
ขอเลขพี่สาวหน่อยครับ สามตัวครับ
06เนี่ย ได้ยินไหม06เนี่ย
คล้ายแบบนั้น
คล้ายๆ
แต่มันไม่ชัดเจนอะ
พี่ต้องการอะไรไหมครับ นอกจากบุหรี่ เอาอะไรไหมครับพี่ อะไรนะ
อะไรกันกัน
กันกัน
ไก่
ฮะ
ผู้กันผมไม่มีผู้กันนะ
ว่ะ
แจกันเปล่า
จะเข้าไปทำไมเขาต้องเอาของกิน
สองตัวให้หน่อยครับ
มาแน่ แต่ต้องคอยฟังเขา เอาพูดดิ
ขอเลข
784 84
81
เหรอ มันเวลาให้มาแล้วเราจะพูดไง
ขอเลขสองตัวหน่อยครับ เหมือน36
30 30
ไม่รู้อะเหมือนได้ยินมัน36
36ออกเลย
36ออกไปแล้วนี่เนาะ
มัน30นะ เอาจริงๆ ทีละตัวก็ได้ครับ หนึ่ง ทีละตัวก็ได้ครับตัวแรกอะไรครับ คุณพี่ขอเลขหนึ่งตัวคันครับ
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ
ขอ อีกตัวหนึ่งครับ
รบกวนเลยครับคุณพี่
ขอเลขอีกตัวหนึ่งครับ หก ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะบอกซ้ำอีกคนนึง6ใช่ไหมพี่
ตั้งสติก่อน
หนึ่งเนี่ยก็ให้มาสองครั้ง เขา
11แล้วงวดหน้า
ไม่ใช่ที่เราถามเขาอะ เขาหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเขาก็หนึ่งอีกมันก็ได้ยินพร้อมกันนะ จี้เนี่ยพอจี้ไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณมันชัดกว่าเดิมมันก็เลยมีขึ้
เหมือน
นแทรก
ไปอยู่ตรงนี้แล้วแบบ มีคลื่นสัญญาณอื่นเข้ามา
อื่นเข้ามา เพราะว่าต้นไม้เหมือนรับสัญญาณให้เรา
จริงนะ
ความจำสั้นอะไรยังด่าเขาด่ามึงอะ เออ
เขาบอกไปได้หลายคนแล้ว
เออ
ใช่คือเครื่องมันมามันไม่ได้ยินเครื่องมันไม่ได้ยินเลย
ใช่
ตอนนี้เครื่องมันไม่ได้ยินนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นเลขอะไรนะ อีกตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งครับพี่ ขอมาเลยทีเดียวสองตัวทีเดียวเลยครับ
อ้าว
ตัวเดียวเจ็บ
แบตหมดไปเนี่ย
ไปแล้วครับแบตหมดแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคท่านผู้ชมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขได้แค่16
ได้แค่16ได้แค่หนึ่งหนึ่งย้ำมาสองครั้งแล้วหกย้ำอีกสองอีกครั้งอีกสองครั้ง
เหมือน 16นะทุกคน
16 เออ ครับก็แบบเลขของพี่สาวต้นประดู่ในวันนี้เนาะ ทางเลขที่อยู่บนต้นไม้และเลขที่ถาม ใช้เครื่องสื่อสารคลื่นสัญญาณถามเนาะก็ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของพี่สาวไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมเราทั้ง3ช่องครับบ่าวคนใหม่วันนี้ครบนะครับบ่าวคนใหม่พี่มงคลสองเลขแล้วก็น้องอองมาดูอองหายแล้วนะครับแล้วก็พี่เล็กคนพื้นที่นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชคนะครับมีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญกันนะครับผมถ้าไงก็ กราบลาไปก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ รับโชคกันทุกคนนะครับกับพี่สาวต้นประดู่นะครับผม ลาไปก่อนนะครับ